สวัสดีครับวันนี้ตาเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ จะพามาเที่ยวปราสาทนครหลวงนะครับ วันนี้ ที่อำเภอนครหลวงนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ตาเลิศด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปด้านในเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นมณฑปหรือเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับ เข้ามาจากทางเข้าปราสาทนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเจอ เป็นซุ้มหรือเป็นมณฑปนะครับ ข้างในก็จะมี แผ่นเนี่ยครับ เป็นแผ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ด้านใน แล้วก็จะมีพระนะครับ นี่ครับ ตอนแรกก็ได้มาจุดธูปแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผ่นธรรมจักรหรือเปล่าครับ นึกได้นะครับ นี่ครับ ภายในนี้นะครับ จะเป็นมณฑปนะครับ น่าจะเป็นมณฑปนะครับ นี่ก็ร่อนกระเทาะแล้วนะครับ เป็นปูนนะครับ นี่นะครับก็มี พระพุทธรูป ทุกทิศเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ สวยนะครับ เป็น ยิ้มนะครับ ปางเหมือนปางยิ้มนะครับ คือมีความสุขนะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นรูปที่ รัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ได้เสด็จ พระราชดำเนินมาทอดพระเนตรนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไป ด้านในปราสาทกันเลยนะครับ นี่ก็ลงมาจากมณฑปเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นทางเข้านะครับ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป บ้านมอญนะ ด้านในก็จะเป็นปราสาทเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเดินดูอยู่ นี่นะครับ ปราสาทนครหลวงนะครับ สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของอยุธยานะครับ สมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับนี่ครับ เราดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเดินไปด้านในกันเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ยังปิดตัวอยู่นะครับ ก็ยังเปิดเป็นบางส่วนนะครับ ร้านค้าก็ยังมีอยู่ร้านสองร้านนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะผ่อนปลนแล้วนะครับ เกี่ยวกับโควิดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในปราสาทกันเลยนะครับ นี่ครับโดยรอบนะครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าสมบูรณ์ในอยุธยาเราก็รูปร่างหน้าตาก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เปิด6 โมงเช้านะครับ นี่ครับ ปิด 18 นาฬิกานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะข้ามธรณีประตูเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่เสา วิหารนะครับ เดินชมรอบๆกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับมีไม้เก่านะครับเป็นคานนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นฐานพระนะครับตอนนี้ก็ไม่หลงเหลือนะครับ นี่ก็จะเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นพระพุทธรูป หินทรายนะครับที่แกะสลักนะครับ นี่ครับด้านบนก็ยังมี ไม้ครับเหลือแต่แก่นแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นไม้คานนะครับก็เหลือแต่แก่นแล้วนะครับ เสาต้นนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ครับ ที่เหลือก็จะหักหมดแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นฐาน ที่ประดิษฐานพระนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีเหลือแล้วนะครับ นี่ต้นโพแกะต้นโพออก
นี่ไงมันแอบอยู่ตรงนี้
นี่ครับตรงนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ถล่มลงมานะครับนี่ครับ นี่ครับโดยรอบๆนะครับนี่ครับ อันนี้ก็สมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ครับ ซุ้มตรงนี้สมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ก็เริ่มมาเก็บกวาดแล้วนะครับ จะเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยครับ เดินรอบนี้คงใช้เวลาอยู่หลายนาทีนะครับ นี่ครับ ทางโน้นก็ยังเหลือเสาอยู่หลายต้นนะครับ นี่กำแพง ข้างบนไม่แน่ใจครับ ก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบบนนี้ก่อน แดดกำลังร้อนเลยครับ
ทำไม ทำไมพวกคนเก่ามันจะต้นโพขึ้น
นกมันขี้ นี่ครับเก็บต้นโพเก็บต้นไม้ครับ นี่ครับ
โอ้มีซุ้มตั้งหลายซุ้ม
อันนี้ก็ บูรณะใหม่นะครับปูใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อที่ที่กว้างมากครับ นี่ครับเก็บ ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ข้างหลังก็เป็นทุ่งครับ ทุ่งโล่ง ปราสาทนครหลวงนี่ก็อยู่ที่ อำเภอนครหลวงนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับ ห่างจากเกาะเมืองก็10 กว่าโลนะครับ มีท่อน้ำนะครับ อันนี้ก็น่าจะบูรณะใหม่นะครับ นี่น่าจะเป็นของเก่าอยู่นะครับ เราก็จะเดินรอบแล้วนะครับ ไปดูด้านหน้าหรือว่าเปิดหรือเปล่านะครับ นี่บันได
เปิดด้านหน้า
เปิดเนาะด้านหน้า
เปิด
ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะครับ ก็ตะเลิศพามาเดินดู ปราสาทเก่านครหลวง ของ พระเจ้าปราสาททองนะครับ นี่ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่นะครับ จะตรงนี้แต่เราไม่ได้ขึ้นเมื่อกี้เราเดินอ้อมนะครับวนรอบ คือด้านบนก็คือเปิดนะครับ นี่เราจะได้ขึ้นมาด้านบนกันแล้วครับ โอ้ครั้งแรกของตะเลิศนะครับ
มีสามชั้นเลยนะ
นี่ครับ ก็เป็นปูนปั้นนะพระปูนปั้นเก่านะครับ นี่ครับ เดินดูโดยรอบนะครับ ก็จะมีพระอยู่ทุกที่นะครับ เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ นี่ครับด้านบนปราสาทนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปด้านบนนะครับเดี๋ยวเราดู รอบๆก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีแต่พระพุทธรูปโดยรอบเลยนะครับด้านบน ตาเลิศก็ไม่แน่ใจว่าของเก่าหรือเปล่านะครับ พระสังกัจจายนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่โดยรอบเลยนะครับพระ ด้านล่างเราก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวสักหน่อยนะครับ นี่ครับองค์ประธานนะครับ น่าจะมีช่องละ7องค์นะครับองค์ประธานกับองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราขอไปด้านบนนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับ นี่ก็จะมีรอยพระพุทธบาท นี่นะครับ ด้านบนนี่ลมจะเย็นนะครับ ก็จะมีรูปของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับที่เสด็จมานะครับนี่ครับ
ไปข้างหลังไอ้ที่